สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แคทริยาอังกฤษค่ะ
ญี่ปุ่นนภัสค่ะ
น้ำชนทีค่ะ
พบกับพวกเราสามคนในรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า
แถวหน้า พบกันนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบ นาทีเวลาดีๆ แบบนี้ ปักหมุดเปิดจอรอไว้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ในทุกๆ สัปดาห์นะคะ เราก็จะมาอัปเดตกันทั้งเรื่องของความสวยงาม สุขภาพ ร้านอร่อยการลงทุนนะคะ รวมถึงจะพาไปพูดคุยกับคนเก่งๆ จากแวดวงต่างๆ อีกด้วยละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูช่วงแรกของเรานะคะกับ Ladies Today ค่ะ
สำหรับช่วง Ladies Today วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอาชีพแปลกๆ ค่ะที่ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ส่วนมากเนี่ยเขาจะรับเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะคะ
อืม
อ
อืม
นอกืจากแปลกแล้วเนี่ยรายได้ก็ดีมากอีกด้วยนะคะ
ม
อืม
อ่ะพูดถึงอาชีพแรกกันเลยดีกว่ากับอาชีพเพื่อนเจ้าสาวรับจ้างค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
ไม่น่าเชื่อเลยนะ เพราะว่า
นี่เป็นนี่เป็นอาชีพเลยเหรอ
ใช่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะพลิกผันจากแบบว่าเฮ้ยเราไปร่วมงานแต่งในงานแต่งงานเนี่ยจะมา
อา
อ่า
เป็นอาชีพได้ใช่ไหมคะ
อา
ซึ่งหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยก็คือก็จะดูแลความเรียบร้อยของเจ้าสาวนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยเพื่อให้วันนั้นเนี่ยเจ้าสาวมาสวย perfect ที่สุด
อ
อ่า
อ๋อแล้วเพื่อนๆ
ืม
แล้วก็
เจ้าสาวก็จะได้ไม่ต้องลำบากเนาะ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะแบบช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในงานด้วยนะ ไปรับแขกไปพูดคุยกับแขกแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
อ่าก็เหมาะกับคนที่แบบว่าไม่อยากจะรบกวนเพื่อนของตัวเองก็อยากจะให้เพื่อนเนี่ยมาสนุกในงานแต่งของเราให้เต็มที่ก็จริงนะบางทีแบบต้องตื่นเช้าต้องเตรียมตัวหลายอย่างถูกไหมคะ
อา
เราอยากให้เพื่อนมีภาพในงาน
เออ
อ่
ไงเพราะแบบอ่ะ
ๆอาใช่
าใช่
ถ้าเกิดเพื่อนตัวจริงอ่ะก็ไปร่วมงานไปอะไรกันไป
เออจะได้เต้นกันแบบ
อ่ะ
เออ
สุดเหวี่ยงไปเลยค่ะเขาบอกว่าอาชีพนี้ฮอตมากๆในต่างประเทศ เพราะว่ารายได้เนี่ย
อืม
ชอบนะ
สุดปัง
ยังไงคะ
รายได้นะคะอยู่ที่ สามร้อยถึงสองพัน ดอลลาร์ค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยหนึ่งหมื่นถึงเจ็ดหมื่นบาทเลยนะ
พี่แคทลุกค่ะไป
ค่ะไปเราไปกันเถอะอุ๊ย
โอ้
ชอบนะจริงๆ
โอ
จริงๆใช่
้
รายได้ก็ดีด้วย
แล้วก็รายได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกวนเพื่อนด้วย
อุ๊ยชอบจัง เอออุ๊ยแล้วถ้าเกิดว่าสองงานต่อวันอะไร
ต้อง
โอเค
อุ๊ย
พี่แคทก็รับเช้ากลางวันเย็นไปเลย
อาอะไรอย่างงี้
โอ้ พี่แคทไปไกลแล้วตอนนี้
อะ ชอบๆๆอะอีกอาชีพหนึ่งนะคะสำหรับคนที่แบบชอบช็อปปิง
ค่ะ อืม
อืม
อาชีพเขาเรียกว่า personal shopper
อุ้ยดีจังเลย
ซึ่งหรือภาษาไทยนะคะอาชีพนักช้อปปิ้งส่วนบุคคลค่ะคนเหล่านี้เนี่ยจะต้องรู้ลึกแล้วก็รู้ถึงแบรนด์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า
อ๋อ
accessory อะไรอย่างเงี้ยคือตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยอะไรอย่างเงี้ยจะต้องรู้ถึงสไตล์ของเอ่อลูกค้าของเรา
ลูกค้า
ลูกค้าอืม
ด้วยใช่ เอ๊ะชอบสไตล์แบบไหนชอบแบบว่าเออหวานๆหรือลุกเท่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็สนุกนะเราได้ไปช็อปอะ
เหมือน feel แบบ เหมือน feel ช่วยดีไซน์ช่วยออกแบบให้กับเพื่อนละกันคิดเป็นแบบ
อา มัน
ใช่
นั้น
มันเหมือนเรามีเพื่อนไปช็อปปิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริง
แต่ก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยนะอื
แต่เป็นอาชีพใช่
ม
อุ๊ยนิดเดียวเองช
ยังไงคะ
ชั่วโมงละ สองพันสามร้อย บาท
โอเคน
ชั่วโมง
ชั่วโมง
ะ
ละ
ละค่ะ
ซึ่งไม่มีไม่มีผู้หญิงคนไหนช้อปปิ้งชั่วโมงเดียวค่ะทุกคน
ห้าชั่วโมงนะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม
อย่างต่ำนะอ่า
อย่างต่ำ
เออ แล้วถ้าเกิดเป็น total look อย่างที่พี่แคทบอกอะว่าทั้งเสื้อผ้าอู้หน้าผมทุกอย่าง
อืม ต่างหูรองเท้าอืม
ต่ำๆนั่นแหละห้าชั่วโมงห้าหก
อ่า
อืม
ชั่วโมง
คูณไปสิคะนะต่อวัน
เกือบสองหมื่นอยู่นะ นี่ จุกๆ เมื่อกี้นี้เป็นเรื่องของ personal shopper คืออะเราไปช็อป
ค่ะ
แต่ทีนี้มีอีกอาชีพหนึ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะมีอาชีพนี้ด้วย
อือฮึ อืม
ค่ะ
คืออาชีพ หุ่นโชว์
หุ่นโชว์
งง คือปกติเวลาเราไปแบบเดินห้างสรรพสินค้าก็จะเห็นหุ่นโชว์
ค่ะ
อันนั้นคือหุ่นโชว์ธรรมดาปกติ
อา
แต่อันนี้คือเป็นอาชีพหุ่นโชว์มีชีวิต
อา เออ
อืม
คือเอาตัวเราเนี่ยแหละค่ะไปแทนหุ่นโชว์
ค่ะ
คือไปยืนใช่
อยู่ในหน้าต่าง
อยู่ในหน้าต่าง display อะพี่แคท
อ๋อเหรอ
คือไปยืนแบบใส่ชุดแล้วก็โชว์เหมือนแบบให้เป็นหุ่นจริง
อืม
ๆ แล้วก็อาจจะมีแบบเปลี่ยนท่าทางอะไรแบบนี้ด้วย
อ๋อ
เออ เป็นแบบ pose
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาจ้างเป็นคนแล้วเหรอ
นั่นสิ คือปกติเวลาเราไปก็จะเห็นแบบท่านี้ท่าเดียว
อ่า
ไปกี่อาทิตย์ก็ท่านี้ท่าเดียว
ใช
แต่ตอ่นนี้จะเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือเป็นอาชีพนี้
ค่ะ
เผื่อว่าใครสนใจอยากจะแบบไปยืนสวยๆ
อืม
เก๋ๆ ใส่ชุดสวยๆ แบบนี้พี่แพท
อืม
ค่าตอบแทนก็เลิศมาก
ค่ะ
อืม
ราคา หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
อุ๊ยก็โอเคนะ
อืม
ไปยืนเฉยๆสามพันห้าร้อย
อืม
ก็โอเคนะ แต่ว่าอาชีพนี้ก็ยังไม่มีที่ประเทศไทยเหมือนกัน เชื่อว่าถ้าเกิดมีแล้ว
อืม
หลายคนน่าลอง
เนาะ
เนาะ
อืม
อืม
เออ แต่อยู่ในกระจกมันอาจจะร้อน <chuckles> อยู่เมืองไทย
ถ้าอยู่ไทยใช่ไหม
อยู่ในห้างไงแม่ อยู่ในห้างอืม
<laughs> เจอแดดไง เจอแดด เออ แต่ไม่
อ่า
อ๋อ
หรอก จริงๆแล้วเราได้ใส่เสื้อผ้าสวย
ต้องมีทั้งวันอยู่นะ
ๆ ด้วยไง
ถูกต้องถ้าเกิด
อืม
อืม
เขาจ้างสักประมาณแบบสามชั่วโมงก็หมื่นกว่าอยู่นะพี่แคท
ก็โอเค
โอเค
เอ
ใช
ก็ได้ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยค่ะ
่เออ ๆ ๆ
พอเงินมาเราก็ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ
อืม
หายเหนื่อย <laughs> อ่ะมาที่อีกหนึ่งอาชีพหนึ่งนะคะ
อ่า <laughs> ถูกต้อง
ต้องบอกว่าอาชีพนี้เนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนิดนึงนะ
ค่ะ
อืม
ใช่เขาเสี่ยงเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะผิวหน้าของเราจะแพ้ไหมนั่นก็คืออาชีพทดสอบเครื่องสำอางค่ะ
อ๋อ
อ่าก็หน้าที่ก็คือง่ายๆเลยเหมือนกับชื่ออาชีพนั่นแหละว่าเราเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะคอยทดสอบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของบริษัทที่แบบว่าเอ้ยเขาผลิตเครื่องสำอางอันมาใหม่มาแล้วเราก็แบบลองใช้ดูว่าเออเราได้ผลลัพธ์เป็นยังไง
อา
อืมอืม
ดีหรือว่าแบบไม่ดีมากน้อยขนาดไหนแต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราแพ้หรือว่าเกิดอันตรายขึ้นมาเนี่ยเขาไม่รับผิดชอบนะเพราะว่าถือว่าเราเนี่ยเซ็นรับงานนี้ไปแล้ว
ค่ะ เหมือน เหมือนเป็นอาสาสมัคร
ใช
เออแต่จริงๆอาชีพเนี้ยเหมือนเคยเห็นที่แบบเป็นอาสาสมัครกลุ่มทดสอบ
่ อืม
อะฮะ
ที่แบบเวลาแบบมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ แล้วเขาก็จะแบบเหมือนรับ
ใช่
เอามาลอง
สมัครแล้วก็ทดสอบ
อืมใช่ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าแบบถ้าดีก็คือหน้าดีไปเลยอะไรอย่างงี้
อือ ๆ ๆ ๆ
อืม
ค่ะค่ารายได้ดีกว่าอยู่ที่ชั่วโมงละแปดร้อยบาท
อา
สามแปดร้อยบาท
ค่ะแต่ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองถ้าเกิดแพ้ขึ้นมา
อืม ถูกต้อง
อ๋อ มาอีกหนึ่งอาชีพนะคะอาชีพนี้เนี่ยเท่
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีทักษะความอดทน ความกล้า แล้วก็มีความสามารถสูงมาก พูดถึงสูงมากเนี่ย ก็ต้องไม่กลัวความสูงด้วยนะ
ใช่
อ๋อ
<laughs>
อ๋อแสดงว่านี่สูงจริง
ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่า นักบินบอลลูนค่ะ
นักบินบอลล
เคยขึ้น
ูน
ด้วยเหรอ
ไหมคะ?
เคยไม่เคยค่ะแต่ว่าเคยเห็นแต่ไม่คิดว่าเฮ้ยคือเรานึกว่าแบบเหมือนไฟแล้วเออ
ต้องมีนักบินด้วยเหรอ
มันต้องมีการเรียนด้วย
ใช่ อ๋อเหรอ
มีหลาย ๆ คนไม่รู้นะคะว่าแบบ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่อยู่ดี ๆ ขึ้นไปปุ๊บ แบบขึ้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่
นั่นสินั่นสิอืม
ต้องมีการเรียนด้วย แล้วก็มีผู้หญิงที่ทำอาชีพนี้ด้วย
อ๋อ
แต่น้อยมาก
อืม
แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยอาชีพนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีคนน้อยที่ทำนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่า เอ๊ะ ฉันจะไปเรียนที่ไหน
อืมอืม
บอลลูนประเทศฉันมีไหม อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ประเทศไทยเราไม่ได้มีเยอะ
อืม
ไม่มีเยอะแต่มี
ด้วย ค่ะอืม
คนแรกนะคะที่เป็นนักบินเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือคุณเอ๋ บุญจีลานะคะซึ่งเธอเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
คะก็บอกว่าการฝึกบินบอลลูนเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย คือจะต้องฝึก จะต้องเรียน แล้วก็มีความกล้าด้วยอืม
อืมแต่ว่านอกเหนือจากอาชีพที่เราพูดถึงไปทั้งหมดนี้นะคะ บอกเลยว่าช่วงหน้าเรามีหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ
ค่ะ
อืม
ที่สูงไม่แพ้ของพี่แคทเช่นกัน
ค่ะ
อืม
เออแต่จะเป็นอาชีพอะไรแล้วบอกเลยนะว่าไม่ค่อยมีผู้หญิงทำด้วย
อา
เดี๋ยวกลับมานะคะ ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ